เต้น อุ้ยตื่นเต้นพร้อมไหมพร้อมไหมอุ้ยตื่นเต้นอุ้ยตื่นเต้นอ่า อยากจะรู้ใครไม่เต้นไม่ให้ตอบอยากจะรู้อยากจะรู้อยากจะรู้หมาร้องยังไง
ห้อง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  ไม่ใช่
ฮง ฮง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 อยากจะรู้อยากจะรู้อยากจะรู้ช้างร้องยังไง
เต้นเต้นเต้น
เต้น เต้นเต้น เต้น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 โอ้โหตอนนี้พี่นโมน้องสิวินน้องพอวาพี่ขิมหอมพี่อีเมียได้คะแนนไปแล้วนะจ๊ะคนไหนยังไม่ลุกลุกเลยจ้าอยากจะรู้ อยากจะรู้ อยากจะรู้ลิงร้องยังไง
เจี๊ยบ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 
เจีย
เจี๊ยบ
เจีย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 อยากจะรู้อยากจะรู้อยากจะรู้กบร้องยังไง
อบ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 
อบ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 อยากจะรู้อยากจะรู้ อยากจะรู้เป็ดร้องยังไง กาก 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 กากกากกากโอ้ เก่งมากเลยกลับมานั่งที่ได้จ้าเด็กๆเห็นไหมคะคือเด็กๆเปิดตอบถามใช่ไหมลูก พี่นโมคะ ปิดไมค์เข้ามานั่งเตรียมพร้อมเรียนได้เลยจ้าพี่นโม อ่าโอเคน้องลิลลี่ปิดไมค์เลยจ้า อ่าแจกดาวใครปิดไมค์ได้รวดเร็วแจกดาวไปเลยนะจ๊ะอ่าวันนี้เรายังเรียนศิลปะเหลืออีกหนึ่งคาบวันนั้นเด็กๆจำได้หรือเปล่าทำอะไรไปเอ่ยทำรูปอะไรไปคะตอนกลางวันทำอะไรเอ่ย
พระอาทิตย์
ค่ะทำพระอาทิตย์ใช่ไหมคะวันนี้ในภาคกลางคืนเราจะมาทำพระจันทร์เสี้ยวกันนะคะพระจันทร์เสี้ยวเอ๊ะเมื่อวานคุณหนูจำได้คุณครูแพนสอนวิชาเสริมประสบการณ์เขาบอกว่าอะไรนะ
พระอาทิตย์ค่ะ
พระจันทร์เนี่ยมันไม่มีแสงในตัวเองใช่ไหมคะอ่ามันมีสีเหลืองนวลเพราะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ พระจันทร์จะหมุนรอบโลกของเรา เป็นเวลากี่วันเนาะใครจำได้บ้างเนาะกี่วันเนาะ ว่าไม่มีใครตอบเลย สามสิบ วันใช่ไหมคะพระจันทร์หมุนรอบนะคะ
หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนค่ะ
โลกของเราใช่ค่ะ หนึ่งเดือนนั่นเอง แสงจันทร์นะ พระจันทร์จะกลมที่สุดเลยในวันเพ็ญใช่ไหมคะ ที่คุณหนูจำได้ ผิวของพระจันทร์เนี่ยจะขรุขระใช่ไหมคะอ่าโอเค คุณหนูจำได้นะ คุณหนูก็แอบเรียนกับเด็กๆใช่ไหมลูกอ่าเดี๋ยวเรานะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมอ่าเราไปดูคลิปการสอนก่อนนะคะว่ากิจกรรมที่เราจะได้ทำวันนี้เนี่ยมันทำยังไงอ่าใครพร้อมแล้วนั่งตัวตรงๆ สมาธิมาสมาธิมา ว้าวว้าวว้าวสมาธิมานะจ๊ะ เดี๋ยวคุณครูเปิดคลิปวิดีโอให้ฟังนะคะ ให้ดูนะคะ แชร์ก่อนนะลูกนะ ขึ้นไหมลูก ขึ้นไหมคะ โอเค ช้าหน่อยนึงนะคะ อ่า ดูนะคะ อุปกรณ์นะคะ มีกระดาษตัดเป็นรูปนะคะ พระจันทร์เสี้ยวนะคะ กระดาษสีเหลืองไว้สำหรับตัดติดแปะนะคะ กระดาษทำตาและปาก หลอดดูดตัดเป็นท่อนๆ กาว เชือก แล้วก็ตะเกียบนะคะ จุดมุ่งหมายก็คือเพื่อส่งเสริมความคิด สร้างสรรค์ตามจินตนาการของเด็กๆ พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กนั่นก็คือมือของเด็กๆนะคะ พัฒนาการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา แล้วก็ฝึกนะคะให้เด็กได้ทำงานเป็นขั้นตอน มีความประณีตในการทำงาน และส่งเสริมให้เด็กได้แสดงออกอย่างอิสระและใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำเลย
สวัสดีค่ะ คุณครูหนูค่ะ
ครูนกเอี้ยงค่ะ
วันนี้นะคะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับสัปดาห์แรกของการเรียนการสอนของปีการศึกษา
ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช่ไหมคะคุณนกเอี้ยง
ใช่ค่ะ
วันก่อนนะคะ เด็กๆได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะ ในการทำพระอาทิตย์ ส่วนวันนี้เราเรียนเรื่องกลางคืน เราจะพาเด็กๆไปทำอะไรกันคะคุณครูนกเอี้ยง
มีพระอาทิตย์แล้วก็ต้องมีพระจันทร์ค่ะครูหนู
อ๋อโอ
วันนี้เราจะได้ทำพระจันทร์กันนะคะ
ครูคะเดี๋ยวมันสะท้อนค่ะ
ค่ะ เด็กๆอยากทำกันหรือยังคะถ้าเด็กๆอยากทำแล้วนะคะ
อ๋อมันสะท้อนลูกคลิปมันสะท้อนหนูเราอดทนฟังไปก่อนนะลูกนะ
เรามาดูก่อนว่า
งงเนี่ยทำไม นี่ก็เสียบได้ หรือว่าต้องเสียบอันนี้ถือตัวไม่ได้เปิด อ่าเดี๋ยวก่อนนะลูก stop ก่อนนะครูอ้อมถึงกับวิ่งมาหาครูหนูเลยลูกแอดมินอ้อมบอกว่าโอ้โหมันสะท้อนมากเลยแอดมินครูอ้อมแน่ลองดูซิเดี๋ยวก่อน เนี่ยถ้าเปิดที่มันไม่ได้สะท้อนตลอดเลยสี่โมงมาก อ่าเดี๋ยวนะดูก่อนนะลูก
อุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างนะคะ
เปิด
ชิ้นที่หนึ่งนะคะเด็กๆต้องมีอันนี้เลยค่ะ
โปรแกรมเนี่ย
กระดาษรังนะคะตัดให้เป็นรูปพระจันทร์แบบนี้นะคะ เจาะรูนะคะเจาะรูด้วยตุ๊ดตู่นะคะ ต่อไปนะคะมี กาวนะคะ
ทำแบบ PowerPoint
พู่กันนะคะลูกพู่กันไว้สำหรับนะคะใช้ทากาว
อ่าลูกลูกลูกจ๋าลูกจ๋าลูก
ต่อไปเป็นเชือกนะคะเชือกไหมพรมนะคะมีอะไรอีกคะคุณนกเอี้ยง
อ่าฟังแบบสะท้อนนะแต่มันก็ยังได้ยินเสียงอยู่เนาะ อ่าอ่า
แล้วก็มีกระดาษสีเหลืองนะคะ
อดอดทนหน่อยนะลูกนะ
แล้วก็มี หลอดดูดค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยใช่ไหมคะคุณหนู
ใช่ค่ะเด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ เอ๊ะแต่ครูอ้อมเป็นห่วงกลัวเด็กไม่ได้ยินลูกมาหาคุณ
เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ
ไหนขอบคุณค่ะ
อันดับแรกนะคะ เด็กๆนำกระดาษรูปพระจันทร์มา ทากาวนะคะ
อ่า นี่นะคะกระดาษรูปพระจันทร์แล้วก็มาทากา
ทากาวให้เต็มเลยแล้วนำกระดาษสีเหลืองนะคะ
ว
นำกระดาษสีเหลืองตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะมาติดให้เรียบร้อยเลยค่ะ
ก็นำกระดาษสีเหลืองนะลูกนะ มาปิดปากนะคะตรงนั้นนะคะให้เรียบร้อย
ติดเหมือนที่เราทำพระอาทิตย์เลยนะคะเด็กๆ
เหมือนที่ทำพระอาทิตย์นะคะ
เด็กๆสามารถนะคะทำร่วมกับผู้ปกครองได้นะคะลูก
นี่เห็นไหมคะให้ผู้ปกครองช่วยได้เห็นไหมคะ
ให้ผู้ปกครองช่วยทำได้นะคะ ทากาวแล้วก็ติดกระดาษให้เต็มเลย เหมือนที่เราทำพระอาทิตย์นะคะ
ฝึกสมาธิไปด้วยนะคะเด็กๆ
ใช่ค่ะแล้วเราก็จะสามารถพัฒนากล้ามเนื้อมือของเราให้แข็งแรงนะคะ
เสียงมันสะท้อน เหรอ
ที่หนูก็ส่งมาเปิดเครื่องไหนต้อง ต้องปิดเสียง
อ๋อเปิดเครื่องนี้ไม่ต้องปิดใช่ไหม
อืมเอาฟังเสียงเอาใช้ไมค์เครื่องนี้
ไหน
รูปลำโพงจะพูดนี่
เนี่ยเหรอกระทบมือเนี่ย
น่าจะมีที่เรียนไหม มันไม่พอ
งงมากตื่นมา
ดีมดีมบอกน้องวันแรกน้องสอนเนี่ยดีมบอกน้องที่สอนวันแรก ให้ ใช้เครื่องใดเครื่องหนึ่ง
เนี่ย นึกว่าเสียบหูฟังไม่เป็นไรแล้ว
อืมใช่ไม่ได้ผล
ยังไม่ได้ใช้มัน
ไม่ได้ผล
ส่วนลูก
อ่ะเครื่องไหนเครื่องนี้
นี่ขนาดเร่ง speed แล้วนะ พูดนาน ผมพี่เอา เกือบยี่สิบอันนี้เก้าไปถึง อ๋อ สิบกว่า โอ้โหวันนี้มีแต่แอดมินมาดูแล
เด็กๆดูนะคะ มันจะเป็นรูๆแบบนี้นะลูก เดี๋ยวเราค่อยใช้กาวติดลงไปทับอีกทีนะคะ อ่า มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมลูก เดี๋ยวเราค่อยใช้กาวติดนะคะ
กำลังฟิตอยู่
ติดตรงนี้นะคะ ให้มันสวยงามนะคะ พับลงไปเลยนะคะ
ดูนะคะ ดูนะวิธีการขั้นตอนนะเดี๋ยวน้องทำเองนะคะ
นี้นะคะพับตามรูของมันเลยนะคะ
ให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ
พับก่อนเลยนะคะคุณครูนกเอี้ยง อ่า โอเคค่ะ เด็กๆก็จะได้นะคะ
คุณหนู คุณแม่ไม่อยู่ค่ะ
รูปนะคะพระจันทร์ที่ติดกระดาษเรียบร้อยแล้ว
คุณแม่ไปช่วยเขาทำงานค่ะ
จากนั้นนะคะ
ไม่เป็นไรลูกจ๋าไม่เป็นไรค่ะค่อยๆทำไปนะคะ
ให้เด็กๆนะคะนำเชือกนะคะ เชือกตรงนี้นะคะ
โอเค
มามัดไว้ที่รูนะคะ
ที่โทรมาโอเคค่ะ
ที่เราใช้ตุ๊ตู่เจาะไว้ตั้งแต่แรกเลยนะคะ
ถ้าเด็กๆไม่มีตุ๊ตุสามารถใช้อย่างอื่นเจาะได้ไหมคะคุณหนู
ได้ค่ะ เด็กๆสามารถใช้อะไรเจาะก็ได้นะคะ ให้มันเป็นรูแล้วสามารถนำเชือกเข้าไปร้อยมัดได้นะคะ เมื่อเด็กๆได้แบบนี้แล้วนะคะก็ให้เด็กๆนะคะนำหลอด
โอ้ หนูไม่มี
ค่ะ
ดูดใช่ไหมคะ มาร้อยอ่าเดี๋ยวคุณครูนกเอี้ยงจะช่วยหยิบหลอดดูดให้คุณครูหนูนะคะ
เราจะ สลับสีกันนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ
อ่าร้อยลงไปเลยนะคะ เด็กๆทำกับผู้ปกครองได้นะคะ หรือว่าทำกับพี่ หรือว่าน้องก็ได้นะคะ ช่วยกันทำได้ค่ะ เป็นการฝึกนะคะ ใครอยากได้ สีสีก็หาหลอดดูดหลายๆสีมาใช้ได้นะคะ ตัดหลอดดูดให้เป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็เอามาร้อยค่ะ อีกสักสองอันพอนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเด็กๆได้แบบนี้แล้วนะคะ เด็กๆก็นะคะนำตะเกียบนะคะที่เราบอกตั้งแต่แรกนะคะ ตะเกียบนะคะ มามัดนะคะ มามัดตรง หัวจุกของตะเกียบนะคะ ให้แน่นๆนะคะ นี่มัดเลยค่ะ แบบนี้นะคะอาโชว์ให้ดูหน่อยค่ะคุณครูนกเอี้ยง
ค่ะ
เราจะได้
ใส่อะไรไปเอ่ยคุณ
โมบายที่ยังไม่สมบูรณ์ ถ้าเราอยากจะให้โมบายของเรานะคะ สวยและน่ารักไปกว่านี้ เราต้องหาอะไรกันดีคะ อ่าใส่ปากให้น้องหน่อยค่ะ
ค่ะ
อ่า หาลูกตา หาลูกตามาใส่ให้น้องด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆไม่มีลูกตาแบบนี้
ดูนะลูกนะ ทำเสร็จแล้วนะคะ
แบบนี้นะคะ
ใส่ปากกับตา
ก็
ให้น้องพระจันทร์ด้วยนะคะเพื่อความน่ารักฟุ้งฟิ้งนะ
เด็กๆก็วาดรูปนะคะแล้วก็ตัดใช้กาว ติดได้เลย
จะได้ไปอยู่คู่กับพระอาทิตย์นะ
น้องก็จะเป็นหน้ายิ้ม
ประมาณ
แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ โอเค
โอเค
พระจันทร์ของเราก็จะสวยสมบูรณ์น่ารักแน่คู่กับพระอา
อ่าดูนะคะพระจันทร์เสี้ยวนะลูกนะ
พระอาทิตย์
ทิตย์นะคะ กลางวันและ
กลางคืนค่
ใช่
ค่ะ
ะ
โอเคค่ะ หวังว่าเด็กๆคงจะสนุกสนานใช่ไหมคะ ในการทำกิจกรรมครั้งนี้
ใช่ค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ลากันไปก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าโอเค เด็กๆพร้อมที่จะทำพระจันทร์เสี้ยวของเด็กๆหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วใครมีอุปกรณ์ลงมือทำได้เลยจ้า คนไหนที่ยังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ก็ไม่เป็นไรนั่งให้กำลังใจกับเพื่อนๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปทำย้อนหลังได้อ่าลงมือทำได้เลยนะคะ ให้เด็กๆเอากระดาษที่เป็นพระจันทร์เสี้ยวของน้องนะลูกนะมาทากาวใช่ไหมคะ แล้วก็ติดกระดาษสีเหลืองลงไปนะคะ ติดกระดาษสีเหลืองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะร้อยนะคะเอาเชือกมามัดนะคะเจาะรูนะที่หัวของดวงจันทร์แล้วก็เอาเชือกมัดจากนั้นก็ให้เอาหลอดดูดนะคะ ร้อยลงไปแน่ได้ฝึกกล้ามเนื้อมือเยอะแยะเลยนะลูกนะ อ่าได้ทำมุมตัดปะแล้วก็ติดตัดปะและยังได้ทำร้อยด้วยนะอ่า จะทำให้เด็กนะคะมีกล้ามเนื้อมือที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีจินตนาการ มือและตาประสานสัมพันธ์กันนะคะ ลงมือทำได้เลยนะคะไม่ต้องรีบนะลูกนะถ้าเราทำไม่เสร็จนะคะไม่เป็นไรนะคะมันเป็นการบ้านเนาะเออมันเป็นการบ้านเด็กๆสามารถนะคะ กลับไปทำตอนที่ตอนช่วงบ่ายนะหลังจากที่เด็กๆพักผ่อนนอนหลับเสร็จแล้วตื่นมาทำก็ได้ลูกนะคะ เพราะว่าเรามีเวลาส่งได้ทั้งวันเลยนะคะ โอ้โหตอนนี้นะคุณครูหนูแอบเห็นนะคะเด็กๆตั้งใจทำนะมีผู้ปกครองนะคะ ช่วยนะคะช่วยเด็กๆทำด้วยนะคะเออโอ้โหของพี่พอวาได้พระจันทร์เสี้ยวแล้วเจาะรูเอาเชือกมัดได้ไหมลูกขอคุณขอคุณปู่ช่วยทำได้ไหมคะเจาะรูแล้วเอาเชือกมัดเลยค่ะ โอ้โห ผู้ปกครองน่ารักมากเลยนะคะต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะที่อยู่ช่วยดูแลน้องในการเรียนออนไลน์ทุกวันเลยนะคะ ถ้าใครได้ขั้นตอนการติดปะแล้วก็เจาะรูนะคะที่พระจันทร์เลยนะคะแล้วก็เอาเชือกมัดเลยถ้าใครไม่มีหลอดดูดเนาะ
แบบนี้ได้ไหมคะคุณหนู
ได้ค่ะได้ค่ะเยี่ยมมากเลยน้องข้าวหอมให้คุณพ่อเจาะรูให้น้องข้าวหอมมาเชือกมัดเลยนะคะ
ค่ะ
เจาะแบบไหนก็ได้ลูกรูอะ แล้วแต่เลยนะคะว่าที่บ้านมีอุปกรณ์อะไรช่วยก็เอาเอาเจาะเลยนะคะ โอ้ถ้าเกิดน้องไม่มีหลอดดูดนะลูกน้องก็ไม่ต้องใส่หลอดดูดก็ได้นะคะ เป็นโมบายที่เป็นเชือกเฉยๆอย่างนี้ก็ได้นะลูกนะ ไว้พี่ขิงขอระวังมันบาดคอน้องนะลูก <laughs> โอเคค่ะพี่ข้าว อยู่มัดเลยนะลูกนะอืม บางคนอาจจะบอกว่าหนูไม่ชอบใส่ เป็นหลอดดูดหนูขอเป็นเชือกสีๆได้ไหมคะก็ได้เลยนะคะไม่มีปัญหา นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรา เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาเชือกเนี่ยนะลูกนะไปมัดกับไม้ตะเกียบหรือว่าไม้อะไรก็ได้ที่เราสามารถถือได้นะคะ โอ้ของพี่อิมเมจสวยมากเลยค่ะพี่อิมเมจเจาะเจาะแล้วก็ร้อยเชือกเลยลูกเจาะได้ไหมคะขอคุณย่าเจาะให้ได้ไหมคะ หรือว่าถ้ายังยังไม่พอ โอ้โห ของน้องไอเดียเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเห็นไหมเราก็จะได้โมบายรูปพระอาทิตย์และดวงจันทร์ใช่ไหมคะ
ไหนครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยครับเยี่ยมมากเดี๋ยวเอาไปวางไว้กันที่หน้าต่างเลยนะ ค่ะใครเรียกคุณหนูหรือเปล่าเอ่ย
เสร็จแล้ว
ใครเสร็จแล้วก็กดฝ่ามือพี่ลิลลี่เสร็จเรียบร้อยแล้วโชว์ผลงานเรียบร้อยแล้วนะคะ คนไหนไม่อุปกรณ์ไม่พอไม่เป็นไรลูกทำย้อนหลังนะคะทำย้อนหลังแล้วถ่ายรูปมาส่งให้คุณครูประจำชั้นนะคะประจำห้องเรียนเดี๋ยวครูก็จะส่งต่อให้คุณ
โอ้ เสร็จแล้ว
วันนี้วันก่อนก็ได้รับโมบายพระอาทิตย์มาแล้วนะคะโอ้โหพี่ขิมหอมใช่ไหมหน้าเสร็จแล้วชูฝ่ามือนะคะเยี่ยมมากเลยค่ะ โอ้โห พี่ซิลินโชว์อะไรให้คุณหนูดูนะ อ่าโอเคค่ะเยี่ยมมากๆเลยนะลูกนะ เยี่ยมมากๆเลยดูซิดูซิ ตอนนี้ยังพอมีเวลาเดี๋ยวเราขอเลทประมาณห้านาทีได้อยู่เนาะเพราะว่าตอนนี้ดูแล้วเด็กๆน่าจะแบบว่าทำกำลังทำสนุกเลยเนาะ เดี๋ยวเด็กๆยังจะได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษนะคะอย่าลืมเตรียมหนังสือด้วยนะคะทุกคน
โอ้โหของพี่ข้าวหอมพร้อมโชว์หรือยังลูกถ้าพร้อมโชว์ได้ก็กดฝ่ามือให้คุณครูเลยค่ะ ใครพร้อมโชว์แล้วกดฝ่ามือค่ะคุณหนูจะได้ดูอ่ะตอนนี้พี่พอวากดฝ่ามือแล้วพี่ข้าวหอมกดฝ่ามือแล้วน้องไอเดียกดแล้วน้องลิลลี่กดแล้วพี่อิเมจกดแล้วใช่ไหมคะพี่ขิงหอมกดแล้วคนที่ไม่มีอุปกรณ์ไม่ต้องซีเรียสนะลูกนะเดี๋ยวเรากลับไปทำย้อนหลังนะคะเดี๋ยวคุณครูหนูจะตรวจงานจากรูปภาพที่น้องส่งมานะคะ โอ้โหสวยจริงๆเลยนะคะของเด็กๆเนี่ยอย่าลืมเอาไปแขวนห้อยโชว์ไว้ที่ประตูหน้าต่าง ที่บ้านนะคะ คู่กันเลยพระอาทิตย์กับดวงจันทร์ใช่ไหมคะเออเราเรียนไปแล้วทั้งสัปดาห์เลยเด็กๆน่าจะตอบคำถามนะคะ ให้กับคนที่ถามได้เยอะอยู่เนาะ ว่าเรียนแล้วได้ความรู้อะไรบ้างนะคะพระอาทิตย์เป็นยังไงพระจันทร์เป็นไงตอนเช้าตอนดึกทำกิจกรรมอะไรบ้างแบบนี้นะคะ อ่าโอเคค่ะโอเค
หนูขาเดี๋ยวหนูเอาถ่ายรูปก่อนนะคะ
ได้ค่ะถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะคุณหนูจะให้คะแนนตรงรูปถ่ายนะคะ
โอเคค่ะ
อ่า ตอนนี้พี่นโมกำลังขมักเขม้นทำเลยนะคะ <laughs> เอาถึงขั้นร้อยแล้วเยี่ยมมากค่ะ ของพี่จ๊ะเอ๋ก็ถึงขั้นไหนแล้วเอ่ย ร้อยใช่ไหมลูกโอเคค่ะร้อย เวลาเราทำกิจกรรมเนี่ยเนาะเราต้องได้เตรียมอุปกรณ์นะคะเยอะแยะเลยนะ คุณครูหนูต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ และก็ดีใจกับเด็กๆด้วยนะคะที่มีผู้ปกครองคอยดูแลเตรียมอุปกรณ์ให้นะลูกนะอันไหนที่เราไม่สามารถหาได้เนี่ย ทันทีเราค่อยเก็บไว้ไปทำทีหลังได้เนาะ โอ้โหพี่ข้าวแป้งเอาอะไรมาโชว์คะแก้วน้ำเหรอลูก <laughs> ยิ้มยิ้ม มีความแอบยิ้ม อย่าลืมดื่มนมที่ได้ไปนะลูกนะดื่มนมมาละ อย่างน้อยหนึ่งกล่องนะคะจริงๆแล้วอยากให้ดื่มสองกล่องนะคะตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายนะลูกนะ โอ้โหพี่ธีราหายไปอยู่ในผ้าม่านแล้วเนี่ย <laughs> อ๋อเล่นซ่อนหาเหรอ เมื่อเช้าตอบตอบเสียงสัตว์ได้กี่คำตอบนะพี่ธีราได้ตอบไหมคะ ตอบได้ทุกอันไหมคะ ว่าสัตว์มันร้องยังไงอ่ะเนาะ อ่าโอเคค่ะ
คุณหนูคะหนูฝากหนู หนูส่งในไลน์แล้วนะคะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวคุณครูหนูให้คะแนนเนาะ อ๋อปิดไมค์ก่อนลูกปิดไมค์ก่อนนะคะ เอออ่ะโอเคค่ะ เลยเวลามาสามนาทีแล้วนะคะเลยเวลามาสามนาทีแล้วไหน
คุณครูหนูคะหนูเสร็จแล้วค่ะ
คะ อ่าไหนเด็กๆลองโชว์ผลงานที่ทำเสร็จนะปัจจุบันสิคะไม่สำเร็จสุดก็ไม่เป็นไรนะคะอยากเห็นเฉยๆว่าเด็กๆทำถึงถึงขั้นตอนไหนแล้วนะคะไหนเอ่ยเอามาโชว์ให้คุณครูหนูดูหน่อยสิคะ อ่าโชว์ขึ้นมาที่หน้าจอเลยอยากเห็นจังเลยไหนคะโอ้โห สวยมากเลยของน้องพอวาข้าวหอม น้องลิลลี่น้องน้ำโมน้องไอเดียน้องจ้าเอ๋ชงสูงหน่อยค่ะพี่อิเมไม่เห็นลูกพี่พอวาชูใหม่สิคะอ่ะหนึ่งสองสามชูเลยจ้า สามวินาที หนึ่งสองสาม อ่า โอเคค่ะเยี่ยมมากเลยคิดว่าเด็กๆคงจะสนุกสนานในการทำกิจกรรมนะลูกนะอ่ะ ได้ประโยชน์เยอะแยะเลยเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่นะคะในวิชาต่อไปคุณครูหนูก็จะแอบเข้าไปเรียนกับเด็กๆทุกวิชานะอ่าเดี๋ยวเจอกันใน วิชาต่อไปนะคะเวลา สิบนาฬิกาและก็สิบเอ็ดนาฬิกานะคะอ่าวันนี้ลากันไปก่อนวางอุปกรณ์ในมือก่อนจ้า บ๊ายบายสวัสดีกันให้เรียบร้อย
บายบายค่ะ
สวัสดีก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายอ่า
บายบาย
ตอนนี้เรามาแข่งกันใครออกก่อนคนนั้น ชนะรวดเร็วรวดเร็วครูไม่เอาออกให้นะครูฝึกเด็กออกเองนะเอาโห โอ้โห ไปแล้วไปแล้วเหลือไม่กี่คนเองใครออกก่อนใครออกก่อน
แข่งกันไปออกตัวเร็วเร็วเร็ว
ใครออกก่อนเร็วๆชนะชนะไว้
แดง แดง
ไว้ไว้ใครจะเป็นคนสุดท้าย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใครออกก่อน
สีแดงข้างล่างโทรศัพท์ สีแดงโทรศัพท์ข้างล่าง
ใครออกก่อนใครออกก่อนว้าวว้าวว้าวพี่เขาแป้งเร็วๆ โอ้ โอ้วันนี้พี่เพชรพี่เพชรออกเป็นไหมลูกพี่เพชรจ๋าออกเป็นไหมคะ ออกเลยค่ะเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนสิบโมงค่ะพี่เพชร โอ้ออกแล้วครูแพนออกแล้วเดี๋ยวครูอ้อมจะออกแล้วครูอ้อมจะชนะแล้วเหลือใครเนี่ย ธัญธรธรรมกาศพี่ต้นข้าวออกหรือยังคะ เหลือพี่ต้นข้าวค่ะ
โอเค